และนี่คือสภาพรถ TFR นะครับ คนเข้าไปไม่ได้ โดนปิดชั่วคราวนะครับ เหตุเกิดน่าจะเป็นที่ชั้นสองนะ ผมก็ใช้รถคันนี้ได้มาห้าปีแล้วนะ ผมจะถ่ายภายในให้ดูว่ามีอะไรบ้างที่ผมได้ทำไปนะ มีเบาะนะครับที่ผมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันเริ่มจะ ขาดแล้วก็ ทำให้ไอตัวฟองน้ำเนี่ยมันเริ่มหลุดกระจายออกมา เดี๋ยวมันจะหลุดเข้าไปในช่องแอร์ เดี๋ยวก็เข้าจมูก เราก็สูดดมเข้าไปอยู่ดีนะ ผมก็เลยคิดว่าต้องเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าผมขัดใจกับรถรุ่นนี้มากเลยก็คือที่วางแก้วนะครับ รถรุ่นนี้ไม่มีที่วางแก้วเลยสักตำแหน่งเลยนะครับ ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะ ถึงได้สร้างรถแบบนี้ออกมานะ ดูสิ ไม่มีที่วางแก้วเลย แต่สิ่งต่อไปที่ผมคิดว่าผมขัดใจเล็กน้อยก็คือเรื่องของ พัดลมแอร์นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเบาไปแล้วก็ ผมเปลี่ยนตัวใหม่ไปทีนึงแล้วนะ เปลี่ยนมอเตอร์ blower มอเตอร์ตัวเป่าลมเนี่ย ก็แรกๆก็ลมก็ออกมาแรงอยู่นะ แต่พอสักพักนึงมันก็เริ่มจะเบาลงเบาลงเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โอเค เดี๋ยวผมจะขับกัน ไหนๆก็ได้ถ่ายคลิปละ เกียร์หนึ่งยังแข็งอยู่หน่อยๆนะ แต่ก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะ คนร้ายน่าจะโป๊ะแตกด้วยกล้องวงจรปิดสองตัวนี้นะ นี่ ไม่เห็นอ่ะในกล้องมันไม่เห็น ผมขับรถคันนี้มาได้ห้าปีแล้วนะก็คือตั้งแต่ซื้อมา แล้วก็ซ่อมบำรุงปรับปรุงจนมัน มีสภาพที่ดีขึ้นเยอะจากแต่ก่อนที่แรกก็มาเป็นล้อกระทะนะครับ โอ้ร้านอาหารเขาเปิดนะเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมาแอร์ก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าของเขาเปิดกระจกขับ ผมเนี่ยขัดใจเรื่องความร้อนในห้องโดยสารมากเพราะว่าอากาศมันร้อนไม่มีแอร์ด้วยเนี่ยแล้วให้เราเปิดกระจกขับอย่างนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดเลยนะผมว่าผมก็เลยตัดสินใจซ่อมแอร์นะครับแล้วก็เสียไปก็เกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะทั้งชุดเนี่ยล้างแอร์ แล้วก็ล้างระบบใหม่หมดเลยนะ เติมน้ำยาใหม่แล้วก็ ไอ้พัดลมที่ผมว่าไปด้วยก็คือเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ก็ เจ็ดแปดพัน กว่าบาทก็ถือว่าจุกเอาเรื่องนะสำหรับแอร์ แต่ ลงทุนครั้งเดียวก็จบนะครับเพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องแอร์อีกเลยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ ห้าแสน กิโลเมตรแล้วนะ ก็ตอนที่ผมได้มามันอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น กิโลเมตร แล้วผมก็ขับมาจนถึง ห้าแสน กิโลเมตร ก็ รวมๆก็ แปดแสน กิโลเมตรแล้วใน ห้า ปี ก็ถือว่าใช้งานก็เยอะอยู่เล็กน้อยนะ ถ้าเทียบกับรถทั่วไป แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเยอะจัด ปัญหาล่าสุดที่ผมพบเจอก็คือการเข้าเกียร์นะครับ ก็คือเกียร์หนึ่งเนี่ยแข็งนะ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นหายสนิทนะ ผมได้ใส่น้ำมันเกียร์ผิดเบอร์ไปก็ถ้าอยากรับชมก็กดมุมขวาบนนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวพาไปชมเสียงเครื่องยนต์กันว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือสภาพหลังกระบะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู หาได้ค่อนข้างยากนะ ที่รถจะไม่มีสนิมเลย ซึ่งจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย มีทั้งทะเลแล้วก็น้ำเค็มแล้วก็อายน้ำเค็มขึ้นมานะครับ ทำให้รถเป็นสนิมได้นะ แต่เจ้าคันนี้ผมได้จากจังหวัดอื่นมานะ ก็เลยทำให้ไม่มีสนิม ที่ตัวรถนะ ส่วนคันนี้เป็นรถภูเก็ตดั้งเดิมเลยนะ ก็ สังเกตดูว่าจะมีสนิมบ้างก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ามีทะเลแล้วก็มีน้ำเค็มค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับภายในนะ ดูโดยกว้างๆ เดี๋ยวทำให้สวยหน่อย นี่ กระจกมือหมุนนะครับ นี่ หลังคา เรือนไม้ ห้าแสนกิโลเมตรนะครับ มีเครื่องเสียงนะครับ แต่เนื่องจากมันก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ผมก็ได้ยก ไอตัว power ขับเครื่องเสียงออกนะครับ นู่น ก็ตอนนี้วิทยุก็มีไว้แค่โชว์เท่านั้นนะครับ ใช้งานจริงไม่ได้หรอก สภาพของสีก็เริ่มจะเสื่อมโทรมแล้วนะครับ เพราะว่าตามอายุตามเวลาก็ต้องเสื่อมกันไปนะครับ สีก็เริ่มจะหลุดร่อนแล้วก็แตก โดนแดดก็ลอกออกมาเป็นแผ่นได้แล้วนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้ทำสีสักครั้งก็คงจะดีนะ แต่ ถ้าจะทำแล้วมันก็อาจจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ผมก็เลือกที่จะไม่ทำเพราะว่ามันเปลืองงบนะครับ นี่คือขนาดล้อที่ผมใช้นะ เป็นล้อขอบสิบเจ็ด ยางสองห้าห้า เอ้ย สองสองห้า ห้าห้าสิบเจ็ด ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง ไม่ถึงกับใหญ่เวอร์ ประมาณนี้ ข้างหน้าก็เท่ากันนะ ถ้าถามว่าประหยัดน้ำมันมากไหมก็ไม่ได้ขนาดเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ ก็ผมวิ่งเองเนี่ย ในเมืองประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ไม่เกินนี้ ทางยาวจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด สิบหกอะประมาณไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกิน สิบเจ็ด ได้นะ เพราะว่าวิ่งทำความเร็ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็สรุปทั้งหมดเลยนะครับสำหรับรถ isuzu tfr ที่ผมซื้อมา ผมซื้อมาในราคา หนึ่งแสน เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ โดยคร่าวๆนะ ก็ใช้จนคุ้มนะผมว่าเพราะว่าใช้ทั้งขนของขน อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เรือหรือขนผักนะครับ ก็ใช้งานมาหมดแล้วนะครับ รถค่อนข้างที่จะทนนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยไม่ค่อยงองแงสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับรถกระบะบางรุ่นในปีเดียวกันนะครับ ก็เลยเลือกรุ่นนี้เอานะครับ เพราะเราไม่ต้องมีหัวเผานะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวก็ติดนะครับ ไม่ ไม่ ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรให้เราต้องปวดหัวนะครับ และผมก็ยังขอบอกอีกว่ารถคันนี้มันคุ้มค่าเอามากๆ ก็เหมาะที่จะเป็นรถคันแรกหรือรถที่จะเอาไปสร้างธุรกิจอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ารถราคาก็ไม่ได้แพงมากนัก แล้วก็สมรรถนะเกินตัวนะครับ แล้วก็ทนใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เคยใช้รถรุ่นอะไรมาบ้าง และมีประสบการณ์อะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ